บวงสรวงแล้วจ้าพี่เจตคนกลาง
ครับ
ค่ะ
และอย่าเล่นกับอนล
ถูกต้อง
อ่ะถามถึงพี่ออฟก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับโปรเจกต์นี้รอคอยมานาน
<laughs> ใช่ครับแบบนานมากเลยก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่แบบว่านานมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วแหละที่จะต้องบวงสรวงแล้วก็แบบลุยกันอย่างแบบ
อืม
ต่อไปนี้ก็จะลุยกันอย่างแบบว่าสุดใจนะครับ
ไม่ขาดสายไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสายนะครับก็ถึงเวลาของของซีรีส์สองเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะลุยกั่นไปยาวๆวันนี้ก็ทำฤกษ์บวงสรวงก็ขอให้ทุกอย่างครับแบบว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอุปสรรคน้อยที่สุดนะครับ
ใช สาธ
เออุ อันในส่วนของการถ่ายทำก็ถ่ายทำไปแล้วสำหรับอย่าเล่นกับอนลเป็นไงบ้างคะอ่ะคุณชีวิน
ก็ตอนนี้นะคะ เราถ่ายทำไปถึงครึ่งทางแล้ว แล้วก็เราก็จะอัดแบบอาทิตย์นี้เราก็อัดเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอถ่ายทำอานนท์เสร็จปุ๊บ เราก็จะถ่ายทำพี่เจต่อเลย
อืม
ใช่
อืม
ก็น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าแน่นอน ไม่เกิน ถ้าเกิดสมมติเกินกว่านี้จะสามปีละตั้งแต่เตรียมงานมันก็จะนานเกินไป
เออ มันจะเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
เอ้ย อันนี้
มันไม่ <laughs> มันไม่เลื่อนแล้วเนาะมันไม่เลื่อนรอบนี้ไม่เลื่อนเนาะ
<laughs> ไม่เลื่อนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีเตรียมตัวส่งทำห้องโพสเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อื มอ่าอ่าอ่าถามถึงพี่ออฟละกันสำหรับกระแสเนอะการการ เปลี่ยนตัวนักแสดงเอออันนี้อยากให้พี่ออฟพูดนิดนึง
ครับ โอ้ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากนะครับบอกว่าก่อนจะลงนี่คือแบบว่า <laughs> ลนลานมากแบบไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยครับก็แบบรอลุ้นเหมือนกันว่าทุกคนจะเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเสียงตอบรับออกมาแบบทุกคนแบบว่าดีใจกันเยอะมากแล้วก็รู้สึกแบบเราก็รู้สึกว่าโอเค มันเป็นสิ่งที่พวกเราก็แบบว่าคิดกันมาสักพักหนึ่งมากๆนะครับว่าเราจะแบบว่าปรับเป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแบบดำเนินต่อไปแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องทั้งติวเตอร์และยิมอะครับก็เหมาะจริงๆกับตรงนี้นะครับเราก็แบบคุยกันแบบเนาะเราถามกันแบบเป็นยังไง
ข้างเยอะ
ยังไงค่อนข้างเยอะมากครับ
ครับ
อืมอืม
มันก็จริงๆเราก็แบบตอนแรกเราก็มี แบบคิดในหลายๆ choice เนาะแต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ติวเตอร์ยิมก็คือเหมาะจริงๆแล้วเราก็เราก็
อืม
based on แบบคนของเราบวกกับเหมาะจริงๆด้วยนะครับไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่ง
อืม
อืมอืมณณตอนนี้เองทุกคนน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะยังยังมีใครที่แบบเออยังติดค้างขุ่นใจว่าเออไม่ได้อยากให้คนนี้มาแทนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ครับ ครับ อืม ผม ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดามันมันต้องมีอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่แบบทำใจตั้งแต่ตอนแรกที่ตัดสินใจอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็มันเป็นเรื่องของแบบนานาจิตตังอะเนาะแบบว่าใครคิดยังไง ก็ได้หมดมันเป็นแบบสิทธิของเขาแต่สำหรับเราเองเรารู้แล้วล่ะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของเราเรามั่นใจในตรงนี้แล้วน้องๆเองด้วยแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนนะครับเราก็อยากให้แบบทุกคนแบบเปิดใจนะครับคนที่แบบอาจจะยังแบบไม่เข้าใจก็เปิดใจให้น้องๆแล้วก็ให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับเพราะผมมั่นใจมากว่าน้องๆจะทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมรวมถึงผมและทีมงานทุกคนน่ะ
อืม
จะแบบทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็รวมถึงแบบน้องจิมมี่ทอมมี่ด้วยก็จริงๆน้องก็ค่อนข้างแบบยินดีมากๆกับตรงนี้นะครับ
อืม อืม อืมอย่างอย่างล่าสุดเห็นจิมมี่ก็มาโพสต์บอ่กว่าเออส่งไม้ต่อให้ให้เพื่อนในสังกัดเออ
ใช แต่จริงๆแบบว่าอย่างกรณีนี้อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ก็อยาก ขอความร่วมมือดีกว่าว่าเพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
อืม
มันไม่มีใครแทนใครได้แล้วก็จริง ๆ เราไม่อยากให้ถามแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าส่งความรู้สึกของน้องอะไรเงี้ยเนาะแบบเราเชื่อว่าทุกคนมีดีในแบบฉบับของตัวเองเนาะก็คือแบบว่าก็ร่วมกันกับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่ดีกว่า
อืมอืมอ่ะในส่วนของพี่เจตกับน้องไม้อะยังไงคะอ่ะเรื่องนี้อ่ะพูดหน่อย
เอ อ
เพราะว่าได้มาเล่นแล้วเออหลังจากคนก็รอคอยผลงานคู่เรามาสักพักหนึ่ง
ครับ ตอนที่คือมีการคุยกันเนี่ยก็อ่าก็ก็มีการสอบถามหรือว่าถาม character กว่าที่แบบเราจะยอมรับว่าโอเคทำครับเล่นครับอะไรเงี้ยครับก็มีการปรึกษาทั้งจิมมี่พี่ทอม แล้วก็ทุกๆคนปรึกษากันหมดเลยฮะว่าแบบยังไงแชร์กันบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็ได้ตรงนั้นมาด้วยครับ
อืม
ใช่
อ่ะคุณติวเตอร์ว่าเวอร์ชันของเรามันจะแบบแตกต่างจากเวอร์ชันที่เขาทำไว้ไหมฮะ
เออผมว่าผมว่าผมน่าจะทำออกมาได้แบบฉบับเป็นน้องไม้ในเวอร์ชันติวเตอร์
เอ
เออ
อาจจะมีความแตกต่างแต่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม
เออ ให้เปิดใจกันหน่อยเนาะ
นี่ตื่นเต้นแล้วนะ
ตื่นเต้น
นี่ตื่นเต้นเตรียมถ่ายแล้วนะ
ตื่นเต้นแล้วยังไม่เริ่มถ่ายหรอ
เอ้ย <laughs> ไม่เพราะว่าอย่างนี้เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเรายังเริ่มถ่ายพี่เจตไม่ได้
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เราสลับเอาอานนท์มาขึ้นก่อนพี่เจตอะบทพี่เจตทั้งหมดจะต้องโละทิ้ง
อืม
และเขียนใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างเนี้ยน้องสองคนก็อยู่ในช่วงของการเวิร์กช็อปส่วนของน้องยิมเนี่ยก็ได้มีถ่ายในเรื่องของอานนท์ไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ ใช่
ต้องมาพ่วงกันอยู่แล้ว
ใช่
เราเรามีการเขียนหมดทั้งทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งอานนท์แล้วก็พี่เจตใหม่
ไทม์ไลน์การ on air ด้วยเพราะว่าเราต้อง on air แบบอานนท์ก่อน
ใช่
อ่ะไปที่อานนท์บ้างค่ะอย่าเล่นกับอานนท์เป็นยังไงบ้างคะกำลังจะได้ on air แล้วครึ่งทางแล้วหนู
ครึ่งทางครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งแบบว่า
ล่าสุดเลย
ใช่ครับเพิ่งถ่ายคิวที่ สิบเอ็ด ไปอะไรเงี้ยครับผมก็
สิบสอง
โอ้สิบสอง สิบสอง
คิวที่ไหนยี่สิบเอ็ด
ไม่ขอโทษแทนน้องนะ
โทษทีครับ
ช่วงนี้นอนน้อย
ไม่มันเช้ามันเช้า
ใช่ครับ
เออเราก็ใจได้
นั่นแหละครับผมก็เอ่อก็ตอนช่วงแรกก็อาจจะมีแบบว่าสะดุดบ้างกับการถ่ายทำอะไรเงี้ยด้วยเหตุสุดวิสัยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออัดแบบบ่อยมากๆใช่
พรุ่งนี้ก็ออกกอง
ใช่พรุ่งนี้ก็มีออกกองครับผม
เออ
ก็ก็เลยก็ช่วงนี้เร่งเหมือนกับเร่งถ่ายเพื่อที่ทุกคนจะได้ได้รับชมในปีหน้าครับผมใช่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญอ่าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมีนี้อ่าน้องสาวครับน้องสาวเอือ
อืม
ยังไงคะหนูรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นต้นข้าวค่ะ
อ่า
เออ
จะมาสร้างสีสันอย่างแน่นอน
ใช่
น้องสาวผมสวยมากพูดเลย
จริง ๆ แล้วอย่างสองกับนอกจากสามนักแสดงสามคนเนี้ยก็ยังจะมีนักแสดงรับเชิญอีกมากมายเลย ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเนาะว่ามีนักแสดงรุ่นใหญ่ใครบ้างอะไรอย่างนี้
น้องโทมัสด้วย
ใช่ยังมีอย่างน้องโทมัส
ฝั่งนี้อีกหนึ่งท่านอะยังไงคะหนูเล่นเป็นอะไรคะ
อ่าก็ผมรับบทเป็นน้องกันนะครับ เป็นรุ่นน้องในออฟฟิศ ก็น่ารักน่ารัก
อุ้ยน่ารักเลย
ไม่ น่ารักเหรอครับ
บอกว่า น่ารักครับอ่ะหนูลองพูดสิไม่น่ารักเหรอครับ
เออ
ไม่น่ารักเหรอครับ
เออน่ารักอยู่
น่ารัก เออ
เออ
ได้ไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะคุณแบบถามถึงคุณชีวินบ้างในเรื่องของการกำกับมันมันยากมันยากง่ายยังไงกับการที่แบบอ่ะ มันมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลายๆอย่างเนอะเปลี่ยนบทเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ด้วย
จริงๆเราต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเราเราวิ่งไปแล้วชนกลับแล้วเริ่มนับนับใหม่อีกแล้วหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ย
รับไม่จริง
แล้วคือหมายถึงว่าเราทิ้งบทไปหลายฉบับมากๆอะไรเงี้ยแล้วเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าเราเอามาถ่ายทำเป็นเวอร์ชันที่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในข้อจำกัดที่ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจริงๆเรารู้สึกว่าการแสดงของทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ เออทุกคนเป็นตัวละครได้แบบได้น่าติดตามมากๆอะไรเงี้ยในส่วนของเราในการกำกับอะไรเงี้ยก็มีปรึกษาทางพี่ออฟตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงในรูปแบบในแต่ละในโลเพื่อให้มันแบบว่าดีที่สุดนะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยรอมานานแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวได้ดูแล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าตอนนั้นแอร์ไม่ดูจะทุบนะ
ทุกคนเอออ่ะพี่อ๊อฟจ๋าอ่ะสุดท้ายหน่อยว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะคะ
อ๋อตอนนี้เราขอวางเป็นแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่า
ปีหน้า
ปีหน้าแน่นอนต้นปีเพราะว่าเราเราจริงๆเราก็กะให้อยู่ในแบบต้นปีจริงๆเพราะว่า
ปีหน้าทุกเออต้นปีเนาะ
quarter แรก
เออ quarter แรก
เออ
กลัวคำว่า quarter มากตอนนี้
ไม่ quarter มันแยกระยะเวลาสามเดือนไง
สามเดือนสามเดือนแรก
ได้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  ก็จะให้เร็วที่สุดดีกว่าในต้นปีหน้านะครับยังไงก็คงเป็นเรื่องแรกของทางมันดีในปีหน้าแน่นอนนะฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
คาดว่าคงไม่มีอะไรมาทำให้เลื่อนแล้วเนาะ
สาธุวันนี้บวงสรวงแล้วครับคิดว่าไม่มีนะฮะ
อยากให้ทุกอย่างบวงสรวงมานานมา
ใช่ครับ น้องสาธุแล้ว
อันนี้มีดิวช่องอะไรอย่างงี้หรือยังคะ
ตอนนี้มีคุยคุยอยู่ครับมีคุยคุยอยู่ก็คือช่องทางการ on air ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจาครับว่าตรงไหนที่จะเป็นแบบทางที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอีกทีเพราะว่า ตอนนี้ก็แบบพยายามแบบหาที่แบบเขาเรียกว่าไง
เอางี้ช่องทางไหนดูง่ายสุดให้เงินเยอะสุดก็ติดต่อมาได้เลย
ไม่เกี่ยวที่เงิน
เอ้ย
เออ
มันดีเวิร์คเขาไม่สนใจเงินอยู่แล้วนะ
อะไรนะอะไรนะ ก็ลงยูทูบไปเลยสิคะ
สนใจบ้างก็ได้
เออ
ครับ
เอออ่ะโอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องต่อเนาะ